ด้วยความที่หายไปนานมาก วันนี้ก็เลยจะมาเล่นเกมหนีผี <laughs> โทษทีนะครับท่านผู้ชมพอดีผมเป็นคนติดไมค์อะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ก็รอนะ ไม่รู้ว่าทำไมเครื่องเรามัน รอโคตรนานเลยอะ เครื่องน้องไม่เห็นนานขนาดเนี้ย ระหว่างรอนี่ก็ต้องกดโทรศัพท์ไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดับเอา นั่น ค้าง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  ฮ่าฮ่าเราแย่งเตียงเพื่อนได้แล้ว นี่ เราจะมีสูตรของเราในการเล่นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะรอเงินให้เราครบ50ก่อน รู้ไหมทำไมเราถึงเลือกอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราไม่ต้องลำบากซื้อ อ้าว เราไม่ต้องลำบากซื้อปืนไงล่ะ เราจะใช้ปืนของเพื่อน นั่นเอง เป็นไงเพื่อนที่ดีใช่ปะ ใช่ เพื่อนที่ดี ดีมากๆเลยอะ ตายแล้ว โอ้ ตอนแรกว่าจะเก็บให้ครบ100ก่อนอะ แต่ว่าต้องไปซื้อประตูก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสีมองเข่ง นี่ครบแล้ว โอเค งั้นเราก็จะมาอัพประตูต่อถึง เวล5 128 เพิ่งไปทำธุระมา โอ้ ถึงแล้ว แล้วก็รอให้ครบ200เลย เราจะใช้ปืนของเพื่อนในการต่อสู้ เท่ไหมอ่ะ เท่ไหมล่ะ ใช้ปืนเพื่อนอะ เป็นการอยู่ตรงนี้เป็นการพึ่งพาประโยชน์สุดๆเลย ที่ที่เรารู้สึกว่าสู้ถนัดมันก็จะแบบ แต่ก่อนนะเราจะแบบชอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ย เพราะว่ามันสามารถวางปืนได้รอบบ้านเลย แต่ว่า เดี๋ยวนี้เราไม่ใช่สายแบบนั้น เราเป็นสายที่แบบเดี๋ยวนี้ เราเป็น สายที่เขาเรียกว่าอะไรนะ พึ่งพาประโยชน์เพื่อนอะแล้วเดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยซื้ออาวุธ โอเคต้องถึงเวล3เราคงต้องซื้อไอ้เครื่องนั้นอะ ไม่รู้ว่าผีมันเป็นอะไรเปล่ามันก็มันจะตีแต่มันไม่ยอมตี มันจะมาตีเรา <laughs> ตาย ติดลิขสิทธิ์ไหมนะ เฮ้อ หวังว่าอันนี้คงจะไม่ติดลิขสิทธิ์หรอก ขี้เกียจตัดออก สิ่งที่เราจะซื้อประจำก็คือไอ้เครื่องเนี่ย เครื่องทำความเย็น และพวกนี้ก็คือแต่ก่อนเราสายต่อสู้ไง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่สายต่อสู้ เราเป็นสาย ฟาร์ม โอ้ ตัวแบบเราโคตรเยอะอะทุกคน แล้วทุกคนก็ต้องรอต่อไป เรื่อยๆ5 นาทีแล้วอะ ปะโถ ระหว่างนี้อาจจะมีข้อความอะไรเข้านิดหน่อย เพราะว่า อัดเสียงสด แล้วก็ขี้เกียจตัดต่อ มาแล้ว อย่าค้าง อย่าค้างลูก เนี่ย งั้นเรามาตรงนี้ก็ได้ทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้ปืนจากเพื่อนแล้ว เราไม่เคยอยู่ตรงนี้เลยอะ เพราะว่าด้วยความที่เราเพิ่งมาเราก็ไม่รู้ว่า แล้วก็อยู่แต่ตรงนี้กับตรงนู้น เราก็ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังตรงไหนอะไรยังไง เพราะเราจะแบบมีโปรแกรมอะไรไว้เลยว่าแบบ ต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไร รอถึง100เว้นแต่ผีมันจะมาก่อนนะ 128โอ้เลขสวย แล้วก็รอเงิน200 บาท โอ้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไปหามันเลยคิดว่ามีผีมา ผีก็อยู่ใกล้ๆเราอะ ไม่ลิ้นพัน <laughs> ถ้าผีไม่มาเราจะรอถึงกี่ร้อยเลย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ไงถึงแล้ว256 1 2 3 4 5 6 เนาะ ก็คือเราจะนับว่าแต่ก่อนนะเราไอ้นี่เท่านี้เท่านี้เราจะตั้งไว้เลย1 2 4 โอเค ต้องถึงเวล3เนาะ เดี๋ยวเราอัพนี่เสร็จแล้วเราก็จะไปอัพเตียง เสียงเบาไปไหมอะ ตอนนี้ยังไม่มีใครตายนะ น่าเห็นไหม ไม่รู้ว่าทำไมผีมันจองล้างจองผลาญเราจัง อย่าให้ผีมันอัพเวลตอนนี้ก็เพียงพอละ เล่นไปหวาดเสียวไปเด้อทุกคน ใช่ไหม อัพเวลจนได้ โอเค เรายังสบายดี โห ใช้โคตรเยอะเลย เตียงเพื่อนเราพังไปแล้ว น่าเอาจองหางจองหางเราอะ ทุกคนอาจสงสัยว่าเราจะสร้างเครื่องพวกนี้เยอะทำไม อุ๊ยโทษทีเสียมารยาท เราจะเอาไปซื้อนี่ ไม่ใช่ตู้เย็น อะไรนะ ซื้อไอ้นี่ไอ้เนี่ย ปกติเราก็ซื้อนะ คะ <laughs> ปกติเราจะซื้ออาวุธแค่อันเดียวอะ เราขี้งก ถ้าเราไม่ได้ MVP เราจะไม่จบคลิป เราไปลบพื้นที่มาทำให้เราถ่ายคลิปได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ MVP เราไม่ยอม โอ้ย เวล6แล้ว ตรงนี้เราจะเอาไปซื้ออาวุธนะ ตอนนี้เรายังไม่ซื้อ เอ๊ะเราจะทำอะไรวะ อ๋อ เราจะอัพประตูเนาะ เราก็ขี้ลืม โอ้ย โอ้ดูดิเพื่อนเรามีเงินเยอะแล้วอ่ะ โอเคอัพได้แล้ว นี่ แล้วเราก็ต้องอัพประตูอันนี้ 512 512 02 เป็น4เราต้องการไอ้เนี่ย 640 ซึ่งอันนี้ครบแล้ว แล้วก็1 0 22,000กว่าเอง จะถึง 23,000เราจะรอต่อไป เราเน้นอยู่รอดเราไม่เน้นซื้ออาวุธโจมตีนะ ซื้ออาวุธโจมตีแล้วรู้สึกแบบว่า มันจะแบบเอาตังไปใช้กับอย่างอื่นน่าจะดีกว่า ความรู้สึกแล้วก็จะประมาณนี้ แบบถ้าบอกว่าเรามาซื้ออาวุธเยอะๆเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่าคนที่ซื้ออาวุธเยอะๆนะคะ แต่ว่าตัวเราเองอะรู้สึกว่าถ้าซื้ออาวุธเยอะๆอะ มันจะไม่มีเวลาต่อตัว เพราะเราเคยผ่านจุดจุดนั้นมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่พอสำหรับอาวุธ โอ้ย สับตา เพื่อนเราจะตุยแล้วอะ ศพที่3แล้วใช่ไหมเนี่ย ห้องเพื่อนเรายังใช้กันอยู่อีกเนาะ กลัวของที่ไม่ได้ใช้อ่ะ เฮ้ย เราน่าจะเป็นรายต่อไปไหมเนี่ย ดูจากตรงแล้ว เงินไม่พอที่ไม่พออัพอะ เราหมายถึงไม่พออัพแบบว่าอัพทั้งหมดเลย เห็นไหม เราต้องใช้อลิซาที่เป็นประโยชน์ เราจะรอให้เงินถึงแล้วเด้งด้านหลัง เป็นเลข0ไม่รู้ว่าเป็นไร แล้วน่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับความจำแหละ ว่าไม่ทันอ่ะ โอ้โห เข้ามาทีละ10นะทุกคน แล้วก็จะ สิ่งที่เรารอคอย ตอนนี้เราก็ได้เงิน1,000กว่า ต่อ วิแล้วละ โอ้ย เฮ้ย โหผ่านมา20 นาทีแล้ว ถึงเราจะเอาไปตัดต่อ ก็ตัดต่อไม่ได้แล้วอะ แอปเราให้ตัดต่อมากสุดแค่5 นาที ไอแอป CapCut เนี่ย มันเหมือนจะแบนแล้วมั้ง มันให้เราใช้อะ ไม่เหลือแต่คนแต่งตัวแบบโอ้ดูบ้านนี้ดิทุกคน ผีมันคงไม่กล้าไปอะ บ้านนี้ก็ด้วย โห อันเดียวหมดเลยอ่ะ เงินเรา แต่ไม่เป็นไร เราใกล้ได้ อ๋อ เรา MVP แล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้จบแล้ว บุยบุย